สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เจาะลึกแนวคิดหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยจากเอกสารที่เราเพิ่งได้รับมานะครับ ชื่อเอกสารก็บอกชัดเจนเลย สังโยชน์10กิเลสเครื่องผูกมัด
สวัสดีค่ะ น่าสนใจจริง ๆ ค่ะคำว่าสังโยชน์นี่ก็เป็นศัพท์เฉพาะทางเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วเอกสารชิ้นนี้เนี่ยให้คำจำกัดความของสิ่งที่เรียกว่าสังโยชน์10ไว้นะครับ แบบ กระชับมากแต่ฟังแล้วโอ้โห ส่งพลังไม่เบาเลย คือบอกว่าเป็นกิเลสที่มัดสัตว์ไว้กับทุกข์ แต่ว่านะ จุดที่น่าสนใจคือ เอกสารที่เรามีเนี่ย ให้มาแค่มีเลยครับ แค่คำจำกัดความ ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าไอ้10ประการที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อ๋อ ค่ะ คือให้แค่ concept หลักมาว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยก็คงจะเน้นไปที่การทำความเข้าใจตัวแนวคิดหลักนั่นแหละครับ ว่าไอเดียเรื่องเครื่องผูกมัดภายในใจ ที่เขาเรียกว่าสังโยชน์เนี่ยมันคืออะไรกันแม่ ตามที่เอกสารนี้พยายามจะบอก แล้วทำไม มันถึงถูกมองเป็นเหมือนโซ่ตรวนที่แบบ ล่ามสิ่งมีชีวิตไว้กับความทุกข์ คือเราจะมาลองค่อยๆ แกะดูความหมายกันนะครับ
ได้เลยค่ะ จริง ๆ แล้วแนวคิดเรื่องสังโยชน์หรือเครื่องผูกมัดเนี่ยนะคะ ถือเป็นแกนหลักที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ ในทางพุทธปรัชญา คือมันชี้ไปที่สภาวะทางจิตใจ หรืออาจจะเรียกว่าเป็นเงื่อนปมข้างในใจเรานี่แหละค่ะ ที่มันคอยเหนี่ยวรั้งเราไว้ ไม่ให้หลุดออกจากวงจรบางอย่างที่ไม่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งวงจรของความทุกข์ หรือที่ศัพท์ทางศาสนาเรียกว่าวัฏสงสารนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ครับครับ
แล้วสิ่งที่เอกสารนี้เน้นย้ำมาก ๆ แล้วก็เป็นจุดที่น่าสนใจจริง ๆ นะคะ คือการบอกว่านี่มันไม่ใช่พันธนาการจากข้างนอกนะ ไม่ใช่โซ่ตรวนจริง ๆ ที่มองเห็นหรือสถานการณ์ที่มาบังคับเรา
ไม่ใช่แบบนั้น
ใช่ค่ะ แต่มันเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของเราเองล้วนๆเลย เป็นกิเลสหรือความเศร้าหมองทางจิตใจ ที่ทำหน้าที่เหมือนเครื่องพันธนาการโดยตรงเลยค่ะ
พอได้ยินคำว่า มัดสัตว์ไว้กับทุกข์เนี่ย มันให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างจะรุนแรงเหมือนกันนะครับ คือมันไม่ใช่แค่อ๋อรู้สึกไม่สบายใจนิดหน่อย แต่เหมือนกับโดนจองจำเลยแบบนั้นเลยไหมครับ หรือว่าเป็นแค่ภาพเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆเฉย
อืม จะว่าไปมันก็เป็นทั้งสองอย่างนะคะ คือเป็นภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากจริง ๆ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ชี้ไปถึงสภาวะที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในทางจิตใจเราด้วยค่ะคำว่าผูกมัดในบริบทนี้เนี่ยแน่นอนว่าไม่ได้หมายถึงเชือกหรือโซ่ตรวนจริง ๆ ที่เป็นวัตถุที่เราเห็นกัน
ๆครับ
แต่มันหมายถึงสภาวะของการยึดติดนะคะ การคล้องอยู่ การที่เราไม่สามารถจะเคลื่อนออกจากจุดเดิม หรือว่าหลุดพ้นจากรูปแบบความคิด ความรู้สึกหรือพฤติกรรมเดิมๆ ที่มันนำมาซึ่งความไม่สบายใจหรือความทุกข์ซ้ำๆ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ สังโยชน์ก็เลยเปรียบได้กับ สมอเรือที่มองไม่เห็น อย่างที่คุณอาจจะเคยนึกภาพตามนะคะ คือเรืออาจจะดูเหมือนพร้อมจะแล่นไปข้างหน้าเต็มที่เลย แต่ถ้าสมอยังเกี่ยวติดอยู่กับพื้นทะเลเนี่ย มันก็ไปไหนไม่ได้ไกล หรืออย่างมากก็วนๆอยู่แถวนั้น
อื
สังโยชน์ก็ทำงานคล้ายๆกันแบบนั้นเลยค่ะ คือเป็นสภาวะทางจิตที่เกิดจากกิเลสข้างในตัวเรานี่แหละ ที่คอยดึงรั้งจิตใจเราไว้ทำให้ติดข้องอยู่กับความทุกข์ ความกังวล หรือความไม่สงบสุขต่างๆ
การเปรียบเทียบกับสมองเนี่ยชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ คือมันไม่ใช่สิ่งที่ดึงเราจากข้างนอกนะ แต่เป็นน้ำหนักที่เราทิ้งลงไปเองจากในเรือ แล้วมันก็ติดอยู่ตรงนั้น ซึ่งพอมองแบบเนี้ยมันก็เปลี่ยนมุมมองไปเลยนะครับ จากที่บางทีเราอาจจะเผลอมองว่าเฮ้ยความทุกข์มันมาจากปัจจัยภายนอกเป็นหลัก แต่แนวคิดนี้กลับชี้ว่ามีเครื่องผูกมัดอยู่ข้างในตัวเราเองนี่เอง
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก ๆ ที่แนวคิดนี้เสนอเลยนะคะ การตระหนักว่ามีเครื่องผูกมัดภายในเนี่ย มันทำให้มุมมองต่อปัญหาเปลี่ยนไปเลย จากที่เมื่อก่อนเราอาจจะพยายามแก้ไขหรือควบคุมปัจจัยภายนอกอย่างเดียว ก็หันกลับมาสำรวจแล้วก็ทำความเข้าใจกลไกข้างในจิตใจตัวเองแทน
ครับ
แม้ว่าเอกสารที่เรามีอยู่นี้จะไม่ได้ให้รายละเอียดเลยนะคะว่าสังโยชน์ทั้ง 10 อย่างเนี่ยคืออะไรบ้าง แต่การที่เขาระบุว่ามันมีอยู่จริง แล้วก็บอกว่ามันเป็นกิเลสเนี่ย ก็เหมือนเป็นการชี้เป้าให้เราแล้วว่า ต้นตอสำคัญของความยึดติดและความทุกข์ตามแนวคิดนี้แล้วเนี่ย มันอยู่ที่สภาวะภายในจิตใจของเราเอง
อืม
มากเลยค่ะ ในการเดินทางเพื่อจะค้นหาความสงบสุข หรือว่าการคลายออกจากความทุกข์ตามหลักการทางพุทธศาสนานะคะ
แล้วคำว่ากิเลสที่พูดถึงนี่แหละครับ มันเป็นสิ่งที่แบบ ซับซ้อนลึกลับเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ไหม หรือจริง ๆ แล้วมันเป็นสิ่งที่เราพอจะสังเกตเห็นได้ในชีวิตประจำวันของเราเอง เพราะเอกสารก็เน้นเหลือเกินว่ามันมัดเราไว้แสดงว่ามันต้องมีอิทธิพลกับเราจริง
ค่ะ กิเลสตามแนวคิดทางพุทธศาสนานี้จริง ๆ มีหลายระดับเลยนะคะ มีทั้งแบบที่ค่อนข้างจะหยาบๆหน่อย สังเกตเห็นได้ง่ายในชีวิตประจำวันเลย เช่น ความโกรธแบบโกรธจัดๆเลยนะคะ หรือความโลภแบบอยากได้ไม่สิ้นสุด ความอิจฉาริษยาคนอื่นอะไรแบบนี้
ๆอ่าฮะ พวกนี้พอรู้ตัว
ใช่ค่ะ พวกนี้เรามักจะพอรู้ตัวได้เวลาที่มันเกิดขึ้น หรืออย่างน้อยก็เห็นผลกระทบของมันได้ค่อนข้างชัดเจน
ครับ
แต่ทีนี้มันก็มีกิเลสในระดับที่ละเอียดกว่านั้น แล้วก็ซ่อนเร้นกว่านั้นมาก ๆ เลยค่ะ ซึ่งอาจจะทำงานอยู่ในระดับที่เราไม่ค่อยรู้เนื้อรู้ตัวเท่าไหร่ เช่น ความยึดมั่นถือมั่นในความคิดเห็นของตัวเองมาก ๆ ความยึดติดในตัวตนว่าฉันเป็นอย่างนั้น ฉันเป็นอย่างนี้
อ๋อ
หรือแม้แต่ความลังเลสงสัยที่แบบตัดสินใจไม่ได้สักที หรือความฟุ้งซ่านเล็ก ๆ น้อยๆที่ทำให้จิตใจมันไม่สงบ กิเลสพวกนี้ค่ะ แม้จะดูเหมือนไม่รุนแรงเท่าแบบแรก ๆ ที่พูดไปนะคะ แต่ก็สามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องผูกมัดที่เหนียวแน่นมาก ๆ ได้เหมือนกัน
อืม
แม้เราจะไม่รู้จักเอกสารนี้นะคะ ว่าสังโยชน์10 ตัวเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็มักจะครอบคลุมกิเลสตั้งแต่ระดับที่เราสังเกตง่าย ๆ ไปจนถึงระดับที่มันหยั่งรากลึกแล้วก็ละเอียดอ่อนแบบนี้ละค่ะ การที่เอกสารใช้คำว่าผูกมัดเนี่ย ก็เพื่อจะเน้นย้ำว่าไม่ว่าจะเป็นกิเลสรูปแบบไหนก็ตาม ถ้ามันมีกำลังมากพอ มันก็สามารถเป็นอุปสรรคสำคัญที่มาขัดขวางความสงบสุขหรืออิสรภาพทางใจของเราได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่ามันคงไม่ใช่แค่อารมณ์แบบชั่ววูบที่เกิดขึ้นแล้วก็หายไปสินะครับ แต่น่าจะเป็นเหมือน โครงสร้างทางความคิด หรือนิสัยทางจิตใจที่มันฝังรากลึกกว่านั้น เป็นเหมือนโปรแกรมที่รันอยู่เบื้องหลังการกระทำและความรู้สึกของเรา อะไรทำนองนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งของสังโยชน์ก็คือความเป็นสิ่งที่มันหยั่งรากลึก หรือที่เรียกว่าอนุสัยนะคะ มันไม่ใช่แค่อารมณ์ผิวเผินที่แบบมาแล้วก็ผ่านไป แต่มันเป็นเหมือนทัศนคติ ความเชื่อหรือความเคยชินทางจิต ที่ฝังอยู่ในระดับที่ลึกกว่านั้นมาก อาจจะถึงระดับจิตใต้สำนึกเลยก็ว่าได้นะคะ
โห ลึกขนาดนั้น
ค่ะ มันเลยเป็นตัวกำหนดวิธีที่เรามองโลก วิธีที่เราตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ แล้วก็มักจะนำไปสู่รูปแบบของความทุกข์ หรือปัญหาเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยที่เราเองอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะ ว่ากำลังถูกผูกมัดด้วยกลไกเหล่านี้อยู่
เหมือนกับว่าเราติดอยู่ในลูปคำคิดหรือพฤติกรรมบางอย่าง ที่เราเองก็อาจจะไม่ชอบมันหรอก แต่ก็ออกมาได้ไม่สักที เพราะมีเครื่องผูกมัดที่มองไม่เห็นนี่แหละ คอยดึงไว้อยู่ พอคิดแบบนี้แล้ว มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ที่เราอาจจะมีโซ่ตรวนภายในที่ควบคุมเราอยู่ โดยไม่รู้ตัวเลย
ใช่ค่ะ มันอาจจะฟังดูน่ากังวลอยู่บ้างนะคะ แต่ในอีกมุมหนึ่ง การตระหนักรู้ถึงการมีอยู่ของเครื่องผูกมัดเหล่านี้ ตามที่แนวคิดนี้เสนอนะคะ ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน
อ๋อครับ
เพราะเมื่อเรารู้ว่าปัญหาจริง ๆ มันอยู่ตรงไหน เราถึงจะเริ่มหาทางแก้ไขมันได้ การที่เราไม่รู้ตัวเลยต่างหากที่น่าจะน่ากลัวกว่า เพราะเราก็จะติดอยู่ในวงจรเดิมๆแบบนั้น โดยไม่มีทางออกเลย
จริงด้วยครับ
ค่ะ แล้วการที่เอกสารระบุว่ามีถึง 10 ประการเนี่ย แม้จะไม่บอกว่าคืออะไรบ้างนะคะ ก็ยังพอจะสื่อให้เราเห็นได้ว่าปัญหาเหล่านี้ มันไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอยจับต้องไม่ได้ แต่เป็นสิ่งที่สามารถระบุ วิเคราะห์ แล้วก็ทำความเข้าใจได้อย่างเป็นระบบ ซึ่งนี่ก็เป็นหัวใจสำคัญของการจัดการกับปัญหาภายในจิตใจเลยนะคะ คือการเปลี่ยนจากความรู้สึกที่มันสับสนคลุมเครือ มาสู่ความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้น ว่าอะไรกันแน่คืออุปสรรคที่แท้จริง
โอเคครับ ตอนนี้พอจะเข้าใจภาพรวมแล้วก็น้ำหนักของแนวคิดนี้มากขึ้นแล้วล่ะครับ สรุปอีกทีนะครับ คือเอกสารชิ้นนี้ แม้จะให้ข้อมูลมาเพียงสั้นๆ เท่านั้น คือชื่อสังโยชน์10กิเลสเครื่องผูกมัด กับคำจำกัดความว่ากิเลสที่มัดสัตว์ไว้กับทุกข์ แต่แก่นสารสำคัญที่เขาพยายามจะสื่อออกมาก็คือ การชี้ให้เห็นว่ามันมีสภาวะทางจิตใจหรือกิเลสภายในอยู่ 10 ประการ ที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องพันธนาการหลักๆ เลย ที่คอยผูกมัดสิ่งมีชีวิตไว้กับความทุกข์ ทำให้ต้องวนเวียนอยู่ในสภาวะที่ไม่น่าพอใจ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ หัวใจหลักคือการเปลี่ยนโฟกัสจากปัจจัยภายนอก มาสู่การสำรวจและทำความเข้าใจเครื่องผูกมัดที่อยู่ภายในจิตใจเราเองเนี่ยแหละ การระบุจำนวนว่ามี 10 ประการ ถึงแม้เราจะไม่ทราบรายละเอียดจากเอกสารนี้นะคะ ก็เป็นการตอกย้ำมุมมองที่ว่าความทุกข์นั้นน่ะมันมีสาเหตุที่สามารถระบุได้ทำความเข้าใจได้และอาจจะจัดการได้ด้วย
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเลื่อนลอย ไร้เหตุผล หรือว่าเป็นผลมาจากโชคชะตาหรือปัจจัยภายนอกเพียงอย่างเดียว
ครับผม
แนวคิดนี้ก็เลยเป็นการวางรากฐานที่สำคัญมากๆเลยค่ะสำหรับการทำงานกับจิตใจตัวเอง มันกำลังบอกเราว่ากุญแจสำคัญส่วนหนึ่งเลยนะ ในการที่จะคลายความทุกข์เนี่ย มันอยู่ที่การมองเข้ามาข้างใน แล้วระบุให้ได้ว่าสมอหรือโซ่ตรวนที่ผูกมัดเราไว้นั้น แท้จริงแล้วมันคืออะไรกันแน่
การมองว่ามันเป็นสิ่งภายในเนี่ย มันให้ทั้งความหวัง แล้วก็ความรู้สึกท้าทายไปพร้อม ๆ กันนะครับ คือความหวังก็คือถ้ามันอยู่ข้างในตัวเราเอง เราก็น่าจะมีอำนาจในการจัดการมันได้มากกว่า สิ่งที่อยู่ข้างนอกถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยอมรับว่าเรามีเครื่องผูกมัดแบบนี้อยู่จริง ๆ เนี่ย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับบางคนหรือหลาย ๆ คน
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ จริงอย่างที่ว่าการยอมรับว่ามีปัญหาอยู่ภายในตัวเองนั้น ต้องอาศัยทั้งความกล้าหาญแล้วก็ความซื่อสัตย์ต่อตนเองไม่น้อยเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันอย่างที่คุณบอกเลย แนวคิดนี้ก็ให้พลังอำนาจกลับคืนมาสู่ตัวเราเองเหมือนกัน
อืม
เพราะมันหมายความว่าเราไม่ได้เป็นเพียงเหยื่อของสถานการณ์ภายนอกอย่างเดียว แต่เรามีศักยภาพที่จะคลี่คลายเงื่อนปมภายในใจ แล้วก็เปลี่ยนแปลงสภาวะของตัวเองได้จริง ๆ
ครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็วนกลับมาที่จุดเริ่มต้นที่เอกสารให้ไว้นั่นแหละค่ะ คือการตระหนักถึงการมีอยู่ของกิเลสเครื่องผูกมัดเหล่านี้ การที่เรากำลังนั่งคุยกันถึงแนวคิดนี้อยู่ตอนนี้ ก็ถือเป็นก้าวแรกของการตระหนักรู้แล้วนะคะว่า มันมีกลไกบางอย่างภายในใจเรา ที่สมควรแก่การสำรวจ แล้วก็ทำความเข้าใจให้มากขึ้นนะ
เป็นการสนทนาที่เปิดมุมมองมาก ๆ เลยครับวันนี้ แม้ว่าเราจะมีข้อมูลตั้งต้นแค่แบบ นิดเดียวจริง ๆ แต่แนวคิดเรื่องสังโยชน์หรือเครื่องผูกมัดภายในนี้ก็กระตุ้นให้เราได้คิดทบทวนเกี่ยวกับที่มาของความทุกข์ แล้วก็ความยึดติดในชีวิตของเราได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วนี่ก็คือพลังของแนวคิดเชิงปรัชญาแบบนี้นะคะ ที่แม้จะมาจากคำไม่กี่คำ ก็สามารถจุดประกายให้เกิดการใคร่ครวญแล้วก็ทำความเข้าใจตนเองได้อย่างลึกซึ้ง การที่เอกสารระบุว่ามี 10 อย่างเนี่ย ก็เหมือนเป็นการบอกใบ้ไกลๆนะคะว่า เส้นทางของการทำความเข้าใจตัวเองนั้นน่ะ มันมีรายละเอียด มันมีขั้นตอน ไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันแบบผิวเผินแล้วจะเห็นผลได้ง่าย ๆ
ครับผม
ก็น่าสนใจมากครับ ทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงชวนคิด ทีนี้จากที่เราได้คุยกันถึงแนวคิดเรื่อง เครื่องผูกมัดภายในจิตใจที่เรียกว่าสังโยชน์เนี่ยนะครับ ถึงแม้เราจะไม่รู้ว่าทั้ง 10 อย่างตามหลักการเป๊ะๆคืออะไรก็ตาม แต่ลองนำแนวคิดนี้ไปสำรวจตัวเองดูสักนิดนะครับว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมีรูปแบบความคิด ความเชื่อหรือความยึดติดเล็กๆ น้อยๆอะไรบ้าง ที่อาจจะกำลังทำหน้าที่คล้ายๆ กับเครื่องผูกมัดเหล่านี้อยู่ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้
อืม เป็นคำถามที่ดีค่ะ
อาจจะเป็นความกลัวที่จะล้มเหลว ความไม่กล้าที่จะออกจาก comfort zone ของตัวเอง ความผูกพันกับอดีตมากๆ จนก้าวต่อไปข้างหน้าไม่ได้ หรือแม้กระทั่งความเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองแบบสุดๆ จนไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นคนอื่นเลย สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกำลังมัดเราไว้กับอะไรบางอย่าง แล้วก็ขัดขวางอิสรภาพทางใจของเราอยู่หรือเปล่านะครับ การลองตั้งคำถามกับโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นเหล่านี้ดูบ้าง อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการค่อยๆ คลายมันออกก็ได้นะครับ